สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ตอนเที่ยงนะครับ ก็จะมาถ่ายบรรยากาศสวนผักของเรานะครับ ผักอินทรีย์ผักปลอดภัยนะครับ ก็ผักก็เก็บไปหมดแล้วครับ ชุดนั้นก็หมดแล้ว เหลือแค่นิดหน่อยพอได้ไว้ได้ทานนะครับสำหรับผักที่ปลูกน้ำผักที่ปลูกดินก็ยังพอมีครับ แต่ว่ารอให้เขาโตก่อนสักระยะหนึ่งครับ ก็มาพาชมมาดูสอดส่องดูแลทุกวันนะครับนะเราอยากได้ผักที่ดีๆ ต้องมีการดูแลการใส่ใจนิดนึงครับ อ่านะครับ วันนี้ก็จะมาพาชมนะครับ เอ่อเป็นเจ้าไวร้ายนะครับ ชนิดที่สองกับที่สามนะครับ พอดีมาเจอพอดีนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอนะครับเนาะอ่านี่นะครับ ผักชีเราก็โดนแดดไปสองวันแล้วครับกำลังน่าจะกำลังตั้งตัวขึ้นมานะครับเนาะอ่าก็คาดว่าน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่เหลือ ที่เราปลูกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องคงต้องย้ายลงกล่องไว้ก่อน เอาน้ำปุ๋ยเดิมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเบียดกันเกินไปเดี๋ยวมันจะนี่มันก็เริ่มยืดอีกแล้วครับ ช่วงนี้เร็วมากนะครับ ที่เขามีรากรากที่มันดิ่งลงไปข้างล่างมันมันมันหากินได้เยอะแล้ว มันจะเร็วมากเลยครับเนี่ย ยาวเฟ้ยเลยครับ ดูจากต้นที่ปลูกไปนะครับ ยังยังไม่ยาวเท่ากับต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ดูรากมันมันได้ มันได้ปุ๋ยได้อะไรด้วยนะครับ เนี่ย มันยาวแล้วต้องเดี๋ยวต้องย้ายลงลงกล่องปะลงกล่องเก่าไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังพอมีน้ำปุ๋ยอยู่นะครับเนาะยังยังมีน้ำปุ๋ยเก่าอยู่ ก็จะย้ายย้ายตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะคราวนี้มาดูเจ้าไวร้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับเจ้าไวร้ายนะครับ ชนิดที่สองกับชนิดที่สามวันนี้มาดูชนิดที่สองก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นตั๊กแตนนะครับ มาทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะเห็นตัวเขียวๆแบบนี้นะครับ กลางคืนจะเป็นตั๊กแตนออกสีดำๆนี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เจ้าพระเอกของเรานะครับ เขาจะมาช่วงนี้นะครับ นี่ ผมเห็นหลายตัวเลยก็เลยพอดีได้จับคลิปมาจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะครับ เห็นหลายตัวเลยนะครับ นี่ ก็จะมาอาศัยกับต้นผักใหญ่ก่อนนะครับ อาศัยตอนที่คน คนเผลอนะครับเขาก็จะมานี่ครับ มาผักเล็กเราเนี่ยนะครับ ช่วงผัก ช่วงผักที่เล็กๆอนุบาลแบบนี้นะครับตั๊กแตนจะชอบ นะครับมา ตั๊กแตนจะชอบมาช่วงนี้เพราะว่าผักมันต้นใบมันอ่อนอยู่นะครับเขาชอบกินใบอ่อน ถ้าผักโตขึ้นไปแล้วนะครับ โตขึ้นไป ก่อนถึงระยะนี้นะครับอันนี้ใหญ่อันนี้โตมากแล้ว โตมากมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรกวนละ โตไปสักระยะหนึ่งอ่ะสมมติว่าสักระยะนี้นะครับจะมีหนอน หนอนผีเสื้อมาตอนกลางคืนมาไข่มาฝากไว้นะครับอ่า อันนั้นก็เป็นอีกช่วงระยะหนึ่งนะครับ พอโตมาสักระยะนี้แบบเหมือนมันจะแก่แล้วนะครับมันก็จะน่าจะไม่อร่อยแล้ว ผมคิดว่านะครับน่าถ้ามันไม่มีอะไรกินมันคงกินเหมือนกันนะครับ อ่ะนี่นะครับเจ้าใบลายตัวที่สอง มันมีหลายตัวนะครับผมเห็นตัวเดียวเหลือเหลือให้ได้ถ่ายด้วยตัวเดียวนะครับมันมีประมาณ สี่ห้าตัวเลยครับโดดมานะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเลยดีกว่านะครับเนาะ อ่ะบรรยากาศผักแล้วก็ รอต่อไปนะครับอีกประมาณไม่นาน จะโตขึ้นมาให้เราได้ทานต่อนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปดูเจ้าใบลายตัวชนิดที่สามนะครับ อ่า เจ้าใบร้ายชนิดที่สามนี่ก็จะมาช่วง อากาศอบอ้าวร้อนชื้นนะครับ นะครับเนาะ อ่าเราก็ต้อง เวลาเราปลูกผักก็ต้องดูนะครับวิเคราะห์ดีๆว่า เอ๊ะช่วงนี้มันจะมี เจ้าใบร้ายหรือศัตรูพืช นะครับมา ช่วงไหนบ้างนะครับเนาะ เอาพาชมต้นกล้าก่อนสักครู่ อันนี้ต้นกล้าปลูกดินนะครับ รุ่นนี้ก็ มันมันหนาวแล้วมาเจอร้อนเลยนะครับมันก็จะค่อยไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะผมดูแล้วไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แต่ก็ปลูกได้อยู่พอได้อยู่ครับ รุ่นนี้ก็จะมีสามชนิดนะครับที่ลูกค้าสั่งมานะครับก็จะมีคอร์ส นี่นะครับเพาะวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกแปด เรดโอ๊กนะเพาะวันเดียวกันนะครับ หอมอิตาลีนะฮะ นี่ เสร็จแล้วต้นกล้ามันเหลือแล้วก็มาใส่ถาดแบบนี้ไว้นะ แต่ลูกค้าก็จองแล้วนะครับลูกค้าอีกอีกรายหนึ่งก็จองแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครสนใจต้นกล้าอยากจะปลูกผักนะครับ ถ้าถ้าเรามีรอบที่มีการเพาะเผื่อไว้ก็จะมี เนี่ยต้นกล้าไว้รอเลยแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้ก็มี มันเหลือไม่เยอะแล้วก็ตัดใส่ถาดเล็กๆแบบนี้ไว้ อันนี้เป็นคอร์สกับ เน็ตอกนะครับ อ่านะครับแต่ว่าต้นการเราต้องสั่งก่อนนะครับ สั่งก่อนมัดจำนะครับ เพราะไม่งั้นเราเราเรามีสินค้าแล้วก็ เดี๋ยวมันจะ ต้นกล้าก็จะเหลือทิ้งเสียดายนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเจ้าไวรัส ชนิดที่สามนะครับเจ้าไวรัสชนิดที่สามก็คืออ่าจะให้ดูเนาะ คืออะไรมันคืออะไรนะครับ ตัวนี้เขาจะมาแบบ อ่าเร็วมากนะครับพึบพับเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ผัก ผักที่ เขาเรียกว่า ผักที่อ่อนแอ ตัวนี้เขาจะชอบมานะครับ นี่นะครับนี่มาเต็มเลยนะครับ อ่า เฉลยทุกท่านนะครับก็คือ เพลี้ยอ่อนนะครับ นี่นะครับเพลี้ยอ่อน เห็นไหมครับเต็มใบเลยนะครับ วันนี้มัน ผมมีอยู่มือเดียวนะครับนี่ปลายนิ้วนะครับเนี่ย เนี่ยปลายนิ้วนะครับนี่คือเพลี้ยอ่อนเท่านั้นนะครับ อ่า ผักกาดหอมตระกูลนี้นะครับเพลี้ยอ่อนชอบมาก อ่านี่ครับ ผักกาดกวางตุ้ง อ่านี่ โอ้โห เราไม่ได้ฉีดชีวพันธุ์อยู่แค่สองสามวันครับ มาเลย แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ผักอันนี้เราปลูกไป ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ ดูการเจริญเติบโตของดินของเราเฉย ต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่ต้นนี้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่ นี่ นี่มีทุกต้นเลยนะครับ นี่มีทุกต้นเลยครับ ผักมันแก่ด้วยนะครับเขาเรียกว่า ภูมิต้านทานมันน้อยลงแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ ใช้วัสดุกำจัดนะครับ นี่ถามว่า ถามว่าเพลี้ยอ่อนมาจากไหนครับนี่นี่ครับนี่นี่คือผู้นำมานะครับ อ่าเราจะให้ดูผู้ที่นำมานะครับไปไหนละ ก็คือมดนะครับเนี่ยมดต่างๆเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับมดนี่จะคาบเพลี้ยอ่อนมานะครับ เพื่อมาดูดน้ำเลี้ยง จากต้นผักของเราเนี่ยเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มดก็จะมากินน้ำเลี้ยงจากเพลี้ยอ่อนอีกทีหนึ่งครับ เหมือนเอาเพลี้ยอ่อนมาทำงานให้มดนะครับ นี่นะผมจะดูพาให้ดูต้นนี้นะครับเยอะมาก นี่นะครับ โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ เราก็ ถ้าเป็นผักอื่นมันก็จะมันก็จะไปกวนต้นอื่นด้วยนะครับเนาะ แต่ผักสลัดไม่ชอบนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย อ่าไม่มีเพียเลยนะครับอยู่ใกล้กันเลยนะครับนี่ เราไม่ได้จับมาใส่ไม่ได้สร้างภาพเลยนะครับ นี่ ผักกาดกาตระกูลนี่นี่เพียอ่อนชอบนะครับ อยู่ใกล้กันเลยนะครับนี่ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ นี่มาดูเรดโอ๊ก ไม่มีนะครับ ตระกูลสลัดนี่ส่วนมากจะไม่ จะไม่ค่อยมีนะครับจะเป็นหนอนถ้าเป็นถ้ามีก็เป็นหนอนหรือไม่งั้นก็ตั๊กแตน กัดนะครับ นี่นะครับ เรดโอ๊ก นะครับปลูกดินนี่กำลังหวานกรอบอร่อย อ่าเรามาดู กินโคโรอีกทีนึงนะครับ มีเพียไหมอยู่ดีครับปลูกด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ ผักสลัดนี่เขา ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีอะไรกวนนะครับมันมันเหมือนมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาผักนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับตรงกลางก็ไม่มีหนอนก็ยังไม่มี แต่เราก็ต้องป้องกันนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกถ้าเราทำเป็นเชิงธุรกิจเชิงปลูกขายนี่ต้องมีการฉีดไล่ สารชีวพันธุ์กำจัดไว้นะครับ ต้องมีการทั้งป้องกันและกำจัดนะครับถ้าถ้า ถ้า ไม่มี ศัตรูพืชมาก็ยังไม่ยังไม่กำจัดนะครับ ก็ทำการไล่ไว้ก่อน นี่คอร์ด นะครับ คอร์ดเหลือตัวนี้เหลือสองต้นนะครับ โหเจ้าไวรัสชนิดที่สามนี่มันไร้กาจนะครับ สามวันนี่เต็มเลยทุกต้นเลยนะครับ คอร์ด อ่าดูก็เลยครับติดกัน อันนี้เยอะมากเลย เพี้ยอ่อนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่คอร์สไม่มีมีคอร์สนะครับ คอร์สนี่ไม่มี อ่าเดี๋ยวนี้เราติดไปทานเลยดีกว่านะครับนะลองดูเลย อ่า ทานมื้อเที่ยงนี้เลยนะครับ คอร์สดินนะครับ นี่กรอบกรอบนะครับนี่ กรอบกรอบนะครับเนาะ ต้นยังเล็กอยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เพิ่มฮอร์โมนให้เข้าเลยนะครับยังไม่ได้เพิ่ม ธาตุอาหารเสริมให้เลย อ่าเพิ่ม ให้ให้เขากรอบให้เขาหวานนะครับเพิ่มตัวนั้นโอเค อ่ะคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ พามาชมบรรยากาศ หรือว่า อัปเดตนะครับเนาะการปลูกผักของ บ้านสวนเกษตรของเรานะครับ ก็มีพื้นที่จำกัดนะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะ แล้วก็วันนี้มามีโอกาสได้พามาชมเจ้าวายร้าย ชนิดที่สองที่สามชนิดที่หนึ่งก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อจะชอบมากลางคืนครับ เขาจะวางไข่แล้วก็เป็นหนอนนะครับ เสร็จแล้วเจ้าวายร้ายตัวที่สองก็คือตั๊กแตน ตั๊กแตนนี้ก็จะมากินผักกินใบอ่อนนะครับ แล้วก็ชนิดที่สามวันนี้มีโอกาสได้ดูสองชนิดนะครับวันนี้ชนิดที่สามคือเพลี้ยอ่อน อ่ามาพร้อมกับอากาศร้อนชื้นนะครับช่วงนี้ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมมา กดไลค์กดแชร์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลมาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ